สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการชั่งกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประเภทของเครื่องชั่งกันนะครับ
1. เครื่องชั่งสปริง มีไว้ชั่งผักผลไม้และเนื้อสัตว์ต่างๆ ค่ะ 2. เครื่องชั่งน้ำหนักตัว มีไว้ชั่งน้ำหนักตัว บนหน้าปัดมีเข็มชี้บอกน้ำหนักค่ะ 3. เครื่องชั่งสองแขน มีไว้ชั่งสมุนไพรและสารเคมีค่ะ 4. เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน มีไว้ชั่งปุ๋ย น้ำตาลทรายที่บรรจุในกระสอบค่ะ 5. เครื่องชั่งดิจิทัล ใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก บอกน้ำหนักเป็นตัวเลขค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงกันเลยค่ะ 1 นะคะ จานรอง มีไว้ใส่สิ่งของที่เราต้องการชั่งค่ะ 2 นะคะ เข็มชี้น้ำหนัก มีไว้บอกค่าสิ่งของที่เราจะชั่งค่ะ และ 3 นะคะ จะเป็นหน้าปัดนะคะ และมีตัวเลข มีไว้อ่านค่าน้ำหนักนะคะ ในกิโลสปริงอันนี้นะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมด 15 ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 10 เลข 11 เลข 12 เลข 13 เลข 14 และเลข 15 ค่ะ จะชั่งได้ทั้งหมดนะคะ 15 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปเรามาทดสอบการชั่งน้ำหนักข้าวสารกันนะคะ ข้าวสาร 1 ขีดหรือ 100 กรัม ข้าวสาร 2 ขีดหรือ 200 กรัม ข้าวสาร 3 ขีดหรือ 300 กรัม ข้าวสาร 4 ขีดหรือ 400 กรัม ข้าวสาร 5 ขีดหรือ 500 กรัม หรือเรียกอีกอย่างว่า ครึ่งกิโลกรัมค่ะ ข้าวสาร 6 ขีดหรือ 600 กรัม ข้าวสาร 7 ขีดหรือ 700 กรัม ข้าวสาร 8 ขีดหรือ 800 กรัม ข้าวสาร 9 ขีดหรือ 900 กรัม ข้าวสาร 10 ขีดหรือ 1,000 กรัม หรือเรียกอีกอย่างว่า 1 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมชั่งน้ำหนักสิ่งของใกล้ตัวที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆกันนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างสิ่งของให้เด็กๆลองทายไปพร้อมๆกันค่ะ คุณครูมีชอล์ก2กล่องค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าชอล์กทั้งสองกล่องนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ ชอล์กทั้งสองกล่องนี้นะคะ มีน้ำหนัก 5 ขีด หรือ 500 กรัม เรียกอีกอย่างว่าครึ่งกิโลกรัมค่ะ ต่อไปเป็นหนังสือนะคะ เด็กๆสังเกตที่หน้าปัดนะคะ ว่าหนังสือทั้งหมดนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ หนังสือทั้งหมดนี้มีน้ำหนักเท่ากับ 10 ขีด หรือ 1,000 กรัม เรียกอีกอย่างว่า 1 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระติกน้ำค่ะ เด็กๆสังเกตที่หน้าปัดนะคะ ว่ากระติกน้ำนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ กระติกน้ำนี้นะคะ มีน้ำหนักทั้งหมด 13 ขีด หรือ 1,300 กรัม เรียกอีกอย่างว่า 1 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านเครื่องชั่งกับคุณครูไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปทดลองชั่งสิ่งของที่อยู่ที่บ้านกันนะคะ บ๊ายบาย